อิหยังนี่เมนูอิหยังนี่
ต้มยำอกหักโอ้ต้มยำขอไก่
ต้มขอไก่
เออ
ต้มแบบนั้น
ใส่เห็ดต่างหากใส่เห็ดผมด้วยนี่
เฮ็ดเป็นสไตล์ไทยๆแนวบ่มื้อนี้
บอออกออกแบบไทยทงเนี่ยอีสานนี่แหละแต่ว่าออกแบบไทยทงเนี่ยนะ
จริงเดว่าไทยทงวะ
อืม
<laughs> งงไทยทงวะ นี่ครับตอนรับน้องมาไหมโอเคครับน้องสิงโตนี่ครับเมนูค่ำคืนนี้ครับบรรยากาศหนาวนิดนึง ตอนนี้กำลังต้มขอไก่อยู่ ข้าวโพดนี่ยังนี่
ข้าวโพดข้าวเหนียว
สีขาวมันบ่
แมน
แซ่บวะหวาน
หวานหวานอยู่
แล้วปอกแกะเบิ่งก่อน นี่ครับข้าวโพดข้าวเหนียว
แจมือตอนอยู่ใน นี่ก็ พูดไฟลม
แต่เขาสิกินดิบๆให้เบิ่งเลยนะครับ
เอาละครับตัวแตกตัวแตกเลยครับบอกครับบอก
เอารอก่อนรอต่อว่างก่อน
หนึ่งสองสาม action
นี่มีหนึ่งสาม action
คือ
มาแล้ว
เปื่อยเปื่อย
ชิมให้นะ
อืมเปื่อย
ต้มขอไก่ใส่เห็ดนางฟ้า
อืม
น่าคือสีงามแต่ว่า
นี่แต่บักขามเปลือกผมตัวนี้
สมบ่
มันค้างแกไหนอยู่ โอ้แกเปลือกกู
เปื่อยหรือยังเนี่ย
เดี๋ยวชิมอะไรนะชิมอะไรนะ
ผมแนะนำถ้าไก่ยังบ่เปื่อยให้ใส่บาลันดีลงไป หน่อยหนึง
โอเค
เพื่อรสชาติ
พอพอ
อืม
ใส่อีหลีนี่
ใส่อีหลีเนาะ
ว่ายังคิดว่าสิกินได้หัน
กินได้
มันบ่มีความเมาหรอกมันสิเฮ็ดให้รสชาติดี
อาหารฝรั่งนั่นใส่แต่เหล้าเลยครับผมบอก
อืม เอามาชิมเลยมึงใส่หมดละ
เป็นยังไง
บ่เป็นหยัง
เอามากิน
เอาโซดามาใส่น้ำอยู่บ่
บ่บ่
พอดีเลยไม่ต้องปรุง
เห็นหน้าเนาะ
สูตรไอ้นายมันเนี่ย
สู้ได้
ไหหลำมันแต่เมืองจีนเลย
ให้
จีนแดง
ให้ลำ
จีนแดง
ให้ลำหำไหล อ่า หม้อเยอะสิ
ว่าแสบเตะเตะคนเฮ็ดแล้วเด้อ
ชูรสห่อละหาเบิดจ้องร่อง
ไว้เดี๋ยว
ผมผมล้นแล้วผมเริ่มล้นไอ้นาย
มันหวานเลยว่ะ หวานผงสลนว่ะ รักใส่ผงสลนตอนเฮามาเบิ่ง
เป็นไง ขาดยัง
นี่เป็นสักอย่าง
มันละครบบ่
ขาดยัง
ผสมไหม
บ่สมยังได้ปู
ใส่มะขามอีก
ตัวกระสุนคักกูนี่เลย
มันห่อนอยู่มั้งมันห่อนอยู่เดี๋ยว
ส้มมักเด้อนี่
สมแล้ว
ใส่ไอติมมันกันนะ
ส้มนี่นั่น
มันปาดจังหน่อยนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เออ
จางบ่
ครับ
ตัวกินเค็มหรือเปล่า
เออผมกินเค็ม
พอดีไว้เนาะ
ผมกินเค็ม
ฮะ
ครับ
เอา
น้ำปลาโอ้อันนี้เกลือ
จักพะนะ
เกลือบ่อ่ะเกลือก็ได้
เราต้องใส่ผงขาวลง เกลือได้นี่เกลือเกลือเกลือ
เป็นไหน
เกลือ นี่แม่เกลือไหม
แมนอยู่มันขาดอย่างอย่างอยู่
เกลือนี่เกลือเกลือไม่
แมน
ใส่เกลือ
ได้ปรุงรสนี่เกลือเขา
มันบ่ครบรสอย่างนี้ขาดเด่น
เขาไม่ใส่ปรุงรส
เออ
นะ
มั่วใส่เอียงหรือเปล่า กูคงมาชิมให้เขาดูเขาก็ว่าบ่แซ่บ
ตอนนี้ยังเป็นจีนแดงอยู่อีกจักหน่อยจะเป็นจีน
แม่นให้มันคนๆกว่านี้ก่อนต้มไปอีกก่อน
หรือว่ามันยังบ่เหนียวหรือเปล่า
มาต้มอีกต้มอีกก่อนให้มันขอไก่ไปเปื่อย
มาแสบเตะปากบ่บัดนี้
มันว่าพ่อเกือบบางยาน
อู้ยสุดยอดเลย
เตะเตะก่อนได้บ่
เอาแหละกูจะเตะเราแล้ว ขาดแล้ววะ
ขอเที่ยวหนึ่ง
ว่าแล้วจะได้เตะกันวะ
แซ่บอีหลี
เออ
มันแสบไปมันขาดเลยสิ
โอเคโอเคโอเคได้มันเปื่อยๆขอไก่เปื่อยตักกินเลย
โอเคโอเคแล้ว
จะเสียจังไหน
ครับ
มันบ่ได้ เอาเห็ดเองซะสัน
ซิดหัวเทิดโอ้นี่ครับบ่ต้องมีการใส่เลย
มันเหี่ยวหมดเลย
นี่จังฮ้อนตลอดยี่สิบสี่ไปที่นี่
เออเออเออ เอาไปปิ้งสมเท่านี้
เอา
เอาสมมาปิ้ง
แนวทางใส่ใส่ใส่
มาไปตองไปปิ้งสมครับ ก่อนอื่นเขากีข้าวโพดก่อนครับ
โอ้นี่นี่นี่เพิ่งกี้ เมนูอันที่อันเหย้า
เอาใส่ลิ้นเต่าได้อยู่นี่ แซ่บอยู่เอาออกกาบ
มันจะเป็นขี้เถ้า
เอาเลี้ยออกจากกาบได้หน่อยไหมสองสามกาบข้างในมันนะ
มันใส่ไผ่ใส่นี่ก็เจอของเดียวกัน
บอกเอาตายที่นี่
เรื่องนี้ดีนี่
หักออกจักหน่อยกันนะ
จะเอาอะไรกันแน่ทั้งเอาปิ้งกันเลยทั้งเดียวปิ้งกันเลยทั้งเดียวเอาอะไรเนี่ย
เออ
มันก็สิเฮ็ดพร้อมกัน
เนี่ยฟังมาได้ป่ะ
ทำกันเลยกีเขากีแล้วก็ปิ้งสม
ปิ้งสมได้ดิ
อ่า
ปิ้งสมเพราะว่าล้นไฟแล้วล้นไฟล้นไฟ
ส่วนไฟให้มันเป็นอย่าง
ล้นไฟเห็นอันบ่อันใบตองบ่แตกไหมบ่แตก
บ่แตกบ่ย้ำเขาครับ
ไฟมันห่อน
แน่น
ว่าว่าสิว่าบ่ให้มันบ่ให้มันบ่ให้มันแข็ง
นี่มันก็กินง่ายปึ๊บอืม
อ่า เอามาห่อมาที่นี่พอแล้วยังหลายเลย
เอาอันเดียวพอแล้ว
บ่บ่อยากเอาอะไรอันไหม
ไปตัดมาบนต้นซะจ้ะ มีหอดจีเขาจีบัด
กีเขากีนี่แหละน้องเขามามันได้ซิมกีเขากีอยู่
ทำนี่ละทำนี่ละทำนี่ละ
บอก
บ่บ่ไว้ให้มึงมือมันพอดีบ่นะมันพอดีกินบ่นี่
เออ บ่ทำนี่ละทำนี่ละ หาว่างไปแบบ
นี่วางแค่นี้นะ
ปิ้งสิเลย
เออปิ้งสิละเอาลงอีกอันนั่น
จริงนะครับ
เออนั่นละ
สองแบบมีสองแบบ
เอาออกเบิดเลยใช่นี่แกะออกเบิดรถ
มันจังสุกเร็วบ่
แมน
พี่บัวครับ นะฮะ
มันเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวมันข้าวโพด
แม่นมันข้าวโพด
นี่
ข้าวเจ้าเนี่ย
เหลือง
แสบเพื่อเขาใช่นี่
ตาม เดี๋ยวนะครับ
หวานหวานเบิ่งแน่นี่นะ
ลองลองมึงว่ามันสิแตกต่างกันได้ไหมปิ้งสิ
โอเคโอเคสันโอเค
ยังไงนะครับบัดนี้ นี่นะครับ วางลงนะครับ เอาพริกใส่ครับ
ครับบรรยากาศหนาวๆพอดี
เสร็จแล้วครับ
นี่เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวครับข้าวโพดข้าวเหนียวจะเป็นเม็ดสีขาว
ถ้าโคตรหวานต้องเป็นข้าวโพดสีเหลืองๆเขาเป็นข้าวโพดซูเปอร์
สีเหลืองๆ
ใส่อะไรครับ
เอา นี่นางฟิงไฟ เจ้า
ปลาส้มนี่คือปลา
เตาไฟเฮานี่พอดีบ่เฮ้ยยังไง
ปลา เอาไป
พอดีเลยไฟ
ปลาไหนปลาไหน
นะครับน้องเขากลับบ้านครับ
ถือว่าถือว่าโอเคครับโอเคกลับมาชิมบรรยากาศเก่าๆบ้านๆอีกครั้งนึง
บรรยากาศบ้านๆใครที่กลับมารวมวงเนี่ยรับรองอิจฉาเบิดแล้วครับ เมนูเฮานี่หลากหลาย
เออทานไม่ได้เด้อทั้งนี้ ทางไหนเลย เอากันในเด้อ เป็นยังไง
แม่นบ่ล่ะฮะ
ไหลมาเตือน
บรรยากาศ นี่ครับ
เฮ้ยก็ยังเห็ดหอกก็ต้มนี่เนาะ เห็ดมันเอาหยอกอยู่เว้ย
ยับขึ้นไป
เอาออกนี้ก็น่าอันนี้ไหม
เออได้อยู่แอบไว้วางเลยนะ
บอกอันนี้มา อันนี้ว่างมานี่
เออนั่นแหละ
นี่
เยี่ยมนี่แหละครบเลยอันนี้ปิ้งส้มอันนี้ข้าวจี้อันนี้ข้าวโพด
แหมมินก็ยังใบดากอยู่ของมัน
อืม
สมเนาะวันนี้ แง่เลย
ส่งไปแนวอื่นบ่
ฮะ
ส่งเพื่อ
อันอันนั้นก็ไข่อยู่
มะม่วงบ่นี่จะหมายถึงเอามะม่วงโอเค
มะม่วงแม่น
มันต้องมีคนชงนี่ <laughs> เห็นน้ำบ่ได้อีหลี
เอ อ โอเคครับรอสุกรอสุกครับ
ไม่เข้านะผมใส่เกลือเลย
โชคดี
ได้รสดีจบเลยก็ได้
จีเขาครับ แล้วก็เอาไข่ลงสุป เอาไปจี มา
อันนี้ก็เหลือเธอได้บัดนี้
นี่ครับข้าวจีตอนรับน้องกลับบ้านไม่ได้กินง่ายแล้วข้าวจี อันนี้สุกแล้วอันนี้มากินก่อนเลย
โอ้สุกแล้ว สุกแล้วครับ
บ่เอาแบบแฮมๆเด้อ
เรา
บอกอันนี้ข้าวโพดข้าวโพด
ข้าวโพด
โอ้วานว่าป่า
ข้าวโพดครับ
ขายนะครับ
เอาละครับเราจะชิม
ทางพี่ทางพี่
ข้าวโพดแล้วโอ้
ทุกระเบิด
สุกแล้วอันนี้ ร้อนๆเลย
น้องฮอด
แต่ว่าปิ่งมันหอมเนาะ
นี่แหละครับข้าวโพดปิ้ง
แต่บ่มักต้ม ถ้าเป็นข้าวโพดเดียวก็แซ่บ
อืมสุดยอด
แอด เอ่อแอดมินจะปากโค้งข้างบนนะครับ
แบบที่ลองเพลงนี้มันเป็นลองเพื่อจะลิงให้อิสลิกด้วยนี่
อันบ้าวที่ตานี่ร้องเพลงอีหยังบ่รู้จัก
ไพ่ครับ
อันที่รถต่ำตายแหม รถกระบะ
เอานะ
ไพ่เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองความร้อนมึง
ชื่อหยังก่อน
ว่าเฮ็ดเองว่ามันกิน
คือไม้นี่แหมไม้แรปเปอร์แรปเตอร์
มันแจกแค่บายทั้งเพียงไง
ร้องเพลงช่วงนี้บ่แม่นบ่นี่
ตอนแซ่บหวานหอมดีดีแต่ว่าหมายหอน
อาหารแคลอดีเนาะ
หวาน
หวานหวานใครดี
ตาอาหารมากเลย
กินกับหลอกว่าเขากันเนี่ยนี่ทุ่มนี่เมาคักกว่าเก่าเนี่ยนี่
ขาฝาดอันนั้นเลยเนาะ
ว่าหวานหอมสุดๆเลย
ตรงนั้นคือ
ข้าวโพดกับของอ้ายนี่สูสีกันบ่กับแขนกับแขนกับหยังนี่ไหม
เลย
ไอ้น้องเขาจิ้มได้น้องจิ้มได้
นี่แล้ว
เห็นในวิดีโอ
เอาที่เอาฟังทีฟังพี่ฟังพี่
โอยโอยโอยหันหรือว่ามันกระเด็นออกไหม
เออ
นี่บ่นี่บ่
เลยฟังทีมันสุก
เหลือแต่แบบอันนั้นน่ะตาย
ห้องสิงใหญ่ทำหนีบ่
หึ ต้องเอาเอาเม็ดออกให้เบิดเออยังซ้ำกัน
ๆ
เอาเม็ดมันหนากว่านะ
หมอ
มันหวานหวานครับหวาน
เออเอาอาหารคุยเรื่องหยังกันอยู่นี่
บ่นิโป้นิโป้
อืม
เอาละครับแอดมินจะ พิจารณานะ
เขาเรียกยังนี่
อ่ะดากดากข้าวโพด
ด่าข้าวโพดวะ
กินดาเขาโหด
แหมหันแสบว่าว่างเลยเนาะ
โอ้ยเอาวางวางกันเลยวางกัน
<laughs>
โอ้ยพอแล้วนั่น
เอาอีกเอาอีกรอบนึง
เขากี้เท่าไหร่ก็ คอนโดเอาเป็นสั้นเป็นสั้นเลย
สิงโต
โดยน้องแมวนะครับ
อิมพอร์ตมาจากรัชดาสามสิบหก
<laughs> ดาดา น้องเขาเพิ่งกลับมาจากเมืองกรุงเขามางานแตงโม เมืองนมหมูมาวัดทางมือนี้
ไปนอนกรุงเทพไปนอนนอนบ้านกรุงเทพ รถเกียบตามกันตาย มึงแต่นม
อันนี้นั่นสูง
แล้วก็มีอันนี้ปิ้งสมครับ
อันนี้ว่าสูงไงนี่เอาเขา
ข้าวโพดย่างแล้วก็ไข่จีแล้วไข่จีนี่ได้อีกหน่อยนี่พอลบเด้อนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ของตั้งแต่นะ ของแต่ของแต่
อันนี้สมอนครับสมอน
เว้ย
โอ้นายอ่อนทั่วครับ <laughs> แน่
เดี๋ยวกินกับ
โอ้มีจีเห็ดพร้อม
แจ่วบองแจ่วบอง
อืม
แจ่วบอง กินเมื่อคืนนะมื้อนี้
โอเคครับ น้องก็จะชิม
ให้ค่อยให้ค่อยขึ้นมุกกันนะสิไทย
ข้าวจี ท่าไข่ สดๆใหม่ๆร้อนๆ ไข่สามสันสี่สัน
โอ้ยแปดตันเลย
ไข่ไก่นี่ต้องใส่เป็นไข่ตัวเมียเท่านั้น
อืม
ตัวตัวเทิกมันก็ไข่ไปได้เลยเนาะ ให้เดี๋ยวให้
นี่นะครับข้าวจีขันเทพ
ไอ้นายซิมนะครับ
โอเค นะน้องเขาให้น้องเขาจี้ให้นะ
อ๋อ
จืดไหม
นายออนทัวร์
ชิมมังกรมันมีเขามีของโอ้ยเขามีของอันนี้อยู่
อีสานนะ
ลืมข้าวนี่เขาจี้เขาต้องกินกับแจ่วบอง
ครับมันกับว่ายังนะครับเนี่ยนี่
บ่เหลือหรอกว่าที่นี่เบิดก็มองแล้วนี่เจอเขาแจ่วบองแซ่บนี่
อะไรมาถือไว้เลยนะ มันต้องตุ้ยข่างไหมพี่นะ
แน่นี่แหละเขากิน จีกินกับแจ่วบอง
เส้นผมไปวะ
โอ้ไม่เห็นหัวป้อม เขาเป็นเสน่ห์หรอก
<laughs>
เห็นไหนรสชาติต้องห่วงกว่าที่ในจิ้มเจ้าบองเนี่ยอือ
ว่าว่า ว่า
แซ่บเลย
ต้องจิ้มเจ้าบองเนาะ
อืม
เดี๋ยวขอชิมน้ำนะ
แซ่บเลย
อืมไว้เจ้าบองเราแสบอยู่แล้วจะมองไม่ลองอย่างดีเนาะ
มึงสิได้ให้ กับแก้วหวังครับจี
เจ้าบองขันเทพ
โอ้ยลืมตามเดี๋ยวแอบแฝงมันเลย
<laughs> โอเค
อ้าว
อืม
เป็นยังไง
เมื่อกี้ผมหอนทางใครผมหอม
โอ้แขน
เอา หาคนไทยคนจีครับ เอาถึงตัวครับ
โอ้แค่นี้
ก็ผิดบังเลยว่าเฮ้ยตีพัมหน่อยนะ
แต่คนไม่ได้เบิ่งคลิปนี่คนจะคุยกับเขาบ่รู้เรื่องเลย
<laughs> น่าเห็นบ่ไผมาบ่ผิดหวังอ่ะวงนี้ สุดยอด
แซ่บหลีเลย
โอ้ยเขาจีครับอันแก้วบ่องเนาะลืมกันว่าเมนูนี่ขันเทพ นี่แหละครับสุดยอด
เอาเห็นเอาเห็นไหมนะจากจากดอกของดอก
เนี่ยนำเสนอเมนูอย่างเนาะที่นี่
เป็นเมนูพิเศษไอ้นายคิดซื้อนะ ที่เห็ดซุป
เห็ด ซุป เห็ดซุป ไข่
สูบหยังสูบเขาก็ต่ำตัว
โอ้เห็ดอัน
คือคนโดดเลยลูกเลย
เห็ด
บ่ได้ฟังละมึนเอาเศร้าแล้วบัดนี้นี่
เป็นเมนูที่คิดสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี้
ย่างเห็ดท่าไข่
ให้คิดเอาให้คิดเอา
เออนั่นละ เห็ดแล้วก็มาชุบไข่ปรุงรสดีครับซอส
แซ่บว่าแซ่บ
ถ้าเมนูนี่บ่แซ่บ หมาอยู่หุ่น
<laughs> เฝ้าอยู่มันบ่กินเห็ดเด้หมามันกินเนื้ออย่างเดียวเด้
ไว้กิน
จุ่มเห็ดเข้าไปครับให้มันหนาๆไปเลย แล้วก็เอาขึ้นย่าง
ปิ้งสมเฮายับไว้หน่อย
เอาละครับสม
นี่ปลาสมเฮานี่คันเทพอยู่แล้วปลาสมอีสานเฮานี่
สมเริ่มตกอันนี้แล้ว
สมปลาอิหยังก่อสมปลาโดบ่ปลาอิหยัง
ใส่ ปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์นอนแซ่บอีหลีเดี๋ยวจังสิเปิดโชว์อันนี้แต่ว่าอันนี้เฮา ย่างเห็ดซุปไข่ก่อน
เสียงไฟดังแตกปะแปะปะแปะเลยครับ
นี่ล่ะ เขาจีท่าไข่แล้วเมื่อกี้เฮาเฮ็ดท่าไข่เมื่อกี้
นั่งเฝ้ากองไฟเลยบัดนี้ <coughs> เนี่ย
เขาจะกินเขาจะกินข้าวโพดดิบให้เบิ่งเด้อ
เขาให้กินแบบตัวแตกตัวแตนเลย <laughs> กิน มันกินไม่ทันได้
เอา
เออ
นี่ไอ้นายครับมีสโลแกนอย่างหนึ่งก็คือ เกือบกระเสียเมียก็หนีหนีกระหลายหมากระเฮาผู้เฒ่ากระให้ครับ
โดนคำเดียวเมื่อกี้นี่นี่ก็หลาย
นี่กันไร แต่ว่าหมาบ่เห่าว่ะ
<laughs> ไปใส่มาบ่เฮา
หมาบ่เห่าไป
เมียก็บ่หนี
เนี่ยรู้นี้เออ
เออ ตัวหนีหลาย
นี่ไร อดเอาอดเอา
ผู้เฒ่าให้อยู่ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าให้ผู้เฒ่าให้
ไปเฮียนห้องนู้นแม่เฮาให้รถดิ <laughs> ว่ากันไปกินเหล้าอีกแล้วมันว่ารถแล้ว ถูกแล้วครับเฮ็ดย่าง
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไปโอ้ยิ่งซักกันมาพาว่ะ ทิมนิดเดียวเนาะ
ไหมนี่
เออไม่กินอายุเพื่อนไปก่อน
โอ้ตายเลย
โอ้หอมเลยดีวะ
หอมบ่หอมเนาะ
ถ้าเป็นเห็ดไข่บ้านเฮาเนี่ยอีกคักเด้อนี่ตอนนี้เห็ดนางฟ้าซุปไข่
อืมเห็นนักรบ
เอาได้
ไอ้ไม่รู้
นี่ว่าเห็ดนางรมตั้งชื่อให้ใหม่เลย เนี่ยซิมแล้วบ่ต้องบงจิ้มมันบ่เพื่อน เอาซิมมันนะ
มา
เป็นไงรสชาติ
คนย่างคนย่าง เอาจิ้มก่อนเออชิมรสทำมัน
จิ้มกับอิหยังไงวะที่นี่
ไม่ไม่
แจ่วบอง
ไม่เสีย
เดี๋ยวเราลองชิมเพียวๆกัน
หน่อยลองชิมธรรมชาติเพียวก่อน ถ้ามันลงตัวไข่เขาปรุงแซ่บแล้วก็แซ่บเลย
เอิ้นมาวะเนี่ย
<laughs> ใส่มันนอนแล้วมันกินบ่ล่ะมันเคลียร์เด่นคือไก่ก่อนนี่นั่น
เออรสชาติพอดีเลย อืม
เคลียร์แล้วมันบ่
อืม
เดี๋ยวต้องให้อายชิมเอาท้ายกันนะ
เอาออกเนี่ยดำ
อืมดำดำ
อืมอายต้องพิบ
โอ้ โหเรากินมีตายปีนาแล้วนี่
ต้องจิ้มกับแจ่วบอง
อันดำดำว่าออกก็ไม่ได้
อืม
ยังไง
ผ่านผ่าน เจ้าไม่ต้องจิ้มก็ได้วะ
ไอ้เบื่อ ต้องกินบ่ต้องกิน
ลองมาต้องลองลองมาต้องจิ้มมั้ง เฮ็ดอิหยังก็ไอ้ไอ้นาย
เห็ดนั่งลม
เฮ็ดนางลม
นั่งลง
แฮ่แฮ่แฮ่ มีแต่ว่ามุก
อย่านั่งฝ่าอย่านั่งฝ่า
มุกไปไปนั่งว่า
เข้าใจผิดซื้อคิดอยากคอยนะก็เลย
อ่า
ไม่อัน
ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้มแซ่บกว่า
คิดอยากหอย
อืม
ไปซ้ำหมอดูแล้วเหรอ
เออ แต่จิ้มนั้นจะได้รสชาติความแซ่บขึ้นไปอีก
ไงหลังปวด
เยี่ยม แต่เขามีเมนูอย่างอีกหลายอย่างหาปิ้งสมปลาเขานี่ นะทั้งแก้ว
ส่วนที่บ่ต้องการออกเนาะ
ครับ
เจ๊เอามาไว้อยู่นี่โอ้เจ๊เอา power bank ไว้ผมเบิดแบตดู โอ้จามแล้วต้องเสร็จ
เดี๋ยวสมปลายังนี่สมปลายังเอาเอิ้น
เอียงก็เนาะบอกกัน
ปลา นางบ่หรือปลา
บ่บ่เป็น ไปยังวะไปอีศพ
อืมมึงว่าได้ปันมึงเอิ้นปลายังวะ
บ่ไปรถดอก ฮะ ไปยังครับ
นวลจันทร์มึงว่านะ
เออป่านวลจันทร์ป่านวลจันทร์ป่านวลจันทร์นะครับ
เออ
แต่ว่า
สมองว่าเรากินเหล่าหลาย กินปลาหลายเนี่ย
นี่เพิ่งไหมเอาใส่จานได้ไหม
สมปลา เออ
เอานี้นะเอาไอ้อันนี้ไหม
เดี๋ยวซิมซิมนี่ซิมข้าวเดียว นี่ครับ
บ่บ่จะไปซิมนั่นบ่แซ่บบ่ต้องจะซิม
ซิมคายเห็บ
นั่นผมว่าแล้วเอา นี่ซิมนี่ยังกรอบ
โอ้ทุย เดี๋ยวเอาชิมนะชิมนะ นี่ครับส้มปลานวลจันทร์
ผมป่านอนจันทร์นะครับ
ย่างแล้ว
นะครับ
ฮ้อนๆเดี๋ยวเขาชิมก่อน
เขากินดิบแล้วมีขี้กระตือกว่า
ต้องมีพริกหน่วยอีกหน่อยเนาะ
โอ้นี่พี่น้อยนี่นี่พี่น้อยนี่
โอ้บอต้องพริกดิบอันนั้นมันสดแล้ว
จากแล้วเขาเก็บไว้เพียงเลย
นี่ครับย่างมาสดได้ไหม
เออเออหมดกัดเออ
นี่ครับ นี่ครับแปะใส่เลยจักหน่อยครับนี่นะครับเด้อ เดี๋ยวเด้อเฮ้ย กินไหมกินไหม
เดี๋ยวเอากางออกน้ำกานวลจันทร์นี่กางหลายดีนะ
กลางลายครับปลานวลจันทร์นี่ อืมนั่นเดี๋ยวนะครับเด้อ โอ้ฮอนฮอนฮอน
เป็นไงความรู้สึก
จะมาแซ่บสมปลาไหมครับ
นั่งกินมานั่งยนต์อีกไป
เจ้าเพชร
เดี๋ยวนะครับเด้อ
ของปลานวลจันทร์
เดี๋ยวแล้วขอเสียมเนี่ย
ปลาสม
โอ้ฮอนฮอนฮอน
ทางสารเขาเห็นสมปลาบ่ผิดหวังแล้ว
ฮอนฮอนจับหูเด้จับหูเขาว่าฮอนจับหูนะฮอนจับหูนะ อันนี้โอ้คือใหม่ครับเจ้า เอ๊ะโอ้ ท่านไหนนี่หรอก
ตกพื้นพร้อม
ห้อยแก้วเพี่ยมันเร็วตกเลย นี่ครับ แหนบลง
เออซื้อให้มันถูกด้วย ป่านางร่มเลยล่ะ ป่า
ปลานวลจันทร์
เบิดเลยแบตสิเบิดเลยเหลือสิบเปอร์เซ็นต์
ปลานวลจันทร์นะครับ เขาต้องมีน้ำปะนะ
สไตล์พี่นาย
จะเอาปลาเขาก่อนหรือจะเอาเราเขาก่อน
เอาเลยตามไม้
อ๋อ
เผ็ดเดียวพริกเผ็ดต่อแซ่บสมปลา
โอ้
เป็นไงไอ้
บอกให้เลย
หมอนเลย
อืม แซ่บแล้ว ยังไปดังกุ๊กกุ๊กกุ๊ก ยำกระดูกมัน
ยำเขียวหวง
กระดูกหวะ กางขาข้อ
ข้าวเหนียวมานะ
อืม
ข้าวเหนียวมานะ
อืม ไม่ใช่ของไง
มา
อืมกระดูกไง
เอาข้าวเหนียวมาก่อนนะเดี๋ยวชิมให้เบิ่ง กินส้มปลาต้องกินกับข้าวเหนียว โอ้ยพี่ ข้าวห่อนๆครับ
เออเอา โอ้น้ำปะนะ
ฮ้อนเองหนึ่งแต่ทุ่มหนึ่ง โอ้
มาห่อนก็ลองเบิ่งนี่
เหมือนครับ
อันนี้เขาเอิ้นนี่แซ่บที่สุดในส่วนของปลาหนังท้อง โอโทโร่
เดี๋ยวนี้เอา
ยังมาอยากนะ
อีกคนนี้คน
ซิมเมื่อกี้ยังว่าเอาอีกอยู่
บอนี่แม่นี่แม่อยากให้เอา
เออ
หนังป่าไหมหนังป่าใส่มันยังกรอบไหมหนังป่านะเห็นไหม
หมอ นี่เขาโอโทโร่นี่อ่ะ มันเกินกรอบแล้วอยู่นี่แต่นี่ก็ ลวกปากมาแห้งแล้วนี่
ท่านกินปุ่มเหก้างข้าคอ
กูดอก
เอาละครับยกที่หนึ่งครับ
ยังยัง ความแบบสิเบิด
น้ำมักแตง
ทำมาแกง
กินแล้วไปตรวจไปตรวจโรค
ไทยไทยไทยคนต่ำแล้วไทยคนต่ำแล้ว
กินแล้วไปตรวจโรค โรคมือคาดว่าจะเป็นโรคไต
ทายคนต่ำเลย ทายคนต่ำเลย โอ้
นี่แหละครับ
ร้านร้านเอาร้านมาสองกล่อง อ่า เป็นจะเป็นโรคเนาะ นะครับยังไม่พอนะ
เลยเหรอยังพันเศร้าอยู่
ยัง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  ยังอีกไรเยอะอยู่อีกอันนึงนะเพื่อน
อาหารที่กินกันในเรื่องสกปรกนี่อย่าไปเว้าถึงครับ
อืม
มันมีแล้ว มันไม่มีเลย
นะครับ
เป็นได้
กินนี่เข้าไปแล้วเขาตามตามเข้ามา นี่
ป้อนป้อนป้อน นี่
เอาแอดแอดมินไหม
สุดยอด เป็นไงรสชาติรสชาติว่าต้มปลาสุดยอดกว่าบ้านเขาอ่ะ
แอดมินไหม
เอากลางออกให้มัน
เอาแล้วครับ
เดี๋ยวน้องเอากลางออกนิดนึง
แอดมินครับ
ว้าว
เอาตามไหมบ้า
อันนี้เก็บไว้แก้วบองนี่ร้องนี่สุดยอด
เดี๋ยวบอกแมน
บ่ได้
กินได้ข้ามปีครับนี่แหละ
ผสมแซ่บอะครับ
บักแตงนี่
นะ
ผู้หญิงเนี่ยไปแนวผิดๆได้นี่
เฮ็ดอีหยังไง
ฮะ เอาไปฟัดบกตาไว้นี่แล้ว
แฮ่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  สวัสดี
นี่ครับขอโพดรอบเดึก
ก็ยังยำหมากเว้ย
เอาไปเอาพูดเขากำไหมเอาพูดเขากำมันสีดำนี่เดียว
แหมมึงโกหกกำ
ไม่ได้เด็กปะกูกะ
เนี่ยชิมดูจุ เอาแน่มองของกำนะ
แข็งวะ
ไอ้น้องเขาชิมได้นะ
เบิร์ดแล้วนะครับเบิร์ดพอละมาเห็นเพื่อนนี่
โอเคครับโอเคแล้ว
มื้อเจอกัน
มื้อเจอกันไหมโอเคครับสุดยอดวันนี้